ศาสนา มีอยู่สามประเภท คือประเภท ปัญญาธิกะ อาศัยปัญญา เป็นเครื่องให้สำเร็จประโยชน์ ประเภทวิริยาธิกะ นี่อาศัยการประพฤติการกระทำด้วยกำลัง ให้สำเร็จประโยชน์ แล้วศรัทธาธิกะ นี่อาศัยความเชื่ออันสูงสุด คือเชื่อกันอย่างหมดจิตหมดใจเนี่ยเป็นกำลังให้สำเร็จประโยชน์ อาตมาเคยอธิบายเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วบางคนจะยังจำได้แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยฟัง จึงขอ อธิบาย ให้ เข้าใจกันเสีย คือมันเป็นหลักใหญ่ที่จะต้องเข้าใจไว้เป็นพื้นฐานสำหรับเข้าใจเรื่องอื่นต่อๆไปอีก ศาสนาที่อาศัย ปัญญา ก็ ก็คือ ศาสนาพุทธเป็นต้นมาเข้าอาศัยความรู้ในตัวธรรมชาติ ตามที่เป็นจริงอย่างไร ศาสนานี้มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการใช้ปัญญา ในเมื่อศาสนาอื่นก็มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อจะใช้ความเพียร และอีกศาสนาหนึ่งก็มีวิธีการ ทางวิทยาศาสตร์ ที่จะใช้กำลังศรัทธา พุทธศาสนา เป็นประเภทที่ ถือปัญญาเป็นใหญ่ จนถึงกับมีหลักกล่าวขึ้นไว้ว่า ปัญญายะปริสุทธิติ บริสุทธิ์ได้ ด้วยปัญญา หรือดับทุกข์ได้ด้วยปัญญา ปัญญาในที่นี้ก็คือรู้ตามที่เป็นจริง รู้อะไรก็รู้ธรรมชาติรู้สิ่งที่เกี่ยวกับธรรมชาติ รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์ทางถึงความดับทุกข์ มีปัญญา แล้วก็ใช้ปัญญานั้นเป็นเครื่องดับทุกข์ ด้วยการที่เห็นตามที่เป็นจริง ยกตัวอย่างง่ายๆว่าความทุกข์มันเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนด้วยอำนาจของความโง่ ท่านมองเห็นสิ่งนั้นตามที่เป็นจริงว่า ไม่ควรยึดถือหรือยึดถือไม่ได้ ปัญญานั่นเองมันทำลายความยึดถือ เมื่อไม่มีความยึดถือมันก็ไม่เป็นทุกข์ เรียกว่าทำลายความทุกข์เสียได้เพราะการทำลายความยึดถือ ทำลายความยึดถือเสียได้ก็เพราะเห็นตามที่เป็นจริงว่าสิ่งเหล่านั้นยึดถือไม่ได้ เช่นเช่นจะยึดถือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตัวตนนี่ขั้นมารู้ตามเป็นจริงว่าโอ้ยมัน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 เป็นสิ่งที่ยึดถือไม่ได้ มันก็ไม่ยึดถือ มันก็ไม่มีความทุกข์กันเท่านั้นเอง นี่เรียกว่ามีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ในการใช้ปัญญาให้เห็นตามที่เป็นจริงว่าไม่ ไม่ควรยึดถือหรือยึดถือไม่ได้โดยธรรมชาติ นี่ก็เป็นศาสนา ประเภท หนึ่ง ซึ่งจะเรียกว่ามีด้วยกันอยู่หลายหลาย หลายศาสนาก็ได้แต่ไม่เท่ากันเสมอไป หรือจะมีศาสนาอื่นที่พยายามจะดับทุกข์โดยการใช้ปัญญาทำนองเดียวกับพุทธศาสนานี่ก็ยังมี แม้ว่ามันไม่สมบูรณ์ไม่ถูกต้องดับทุกข์ไม่ได้ ก็ยังต้องจัดศาสนาพวกนี้ไว้ในฐานะเป็นศาสนาที่ จะดับทุกข์ด้วยปัญญาหรือพยายามดับทุกข์ด้วยปัญญา ที่นี่ก็มาถึงศาสนาอีกพวกหนึ่ง อาศัย การกระทำ มีความภาคเพียร อาศัยกำลังของการกระทำเป็นเครื่องดับทุกข์ จะมีวิธีการในทางวิทยาศาสตร์ ที่จะใช้ความเพียร เช่นเดียวกับพุทธศาสนามีวิธีการที่ใช้ปัญญา และใช้ปัญญานั้นถูกต้องตามหลัก ของธรรมชาติเรียกว่าถูกต้องตามหลักของวิทยาศาสตร์จึงใช้ปัญญาสำเร็จ ขึ้นมาถึงพวกนี้ ไม่มีหลักการที่จะใช้ปัญญาแต่จะใช้ความเพียรคือบังคับเอาด้วยจิต เขาก็พยายามกระทำการฝึกฝนจิตอบรมจิต บังคับจิต ให้เป็นไปได้ตามที่เขาต้องการ ก็มีเทคนิคเฉพาะอย่างวิทยาศาสตร์เหมือนกันเขาจึงบังคับจิตได้ อย่าลืมว่ากายก็เป็นธรรมชาติจิตก็เป็นธรรมชาติ จะบังคับมันก็ต้องถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ตามหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์หรือโดยกฎแห่งอิทัปปัจจยตาอีกนั่นเอง คนพวกนี้เขาประสบความสำเร็จในการกระทำการบังคับจิต ความหลุดพ้นของพวกนี้เขาเรียกกันว่าวิโมกข์มีอยู่แปดประการ คือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ ศึกษาเรื่องรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ดูก็จะเข้าใจว่า มันเป็นวิธีการ บังคับจิต ตั้งแต่ให้สงบลงในขั้นต้นๆมีความสุขเป็นปฐมฌาน กระทั่งเรื่อยไปถึงอันที่แปดเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะ บังคับจิตไม่ให้รู้สึกต่อความทุกข์ ไปรู้สึกเหมือนกับว่าตายแล้วก็ไม่ใช่เป็นอยู่ก็ไม่ใช่คือมันเงียบสงบระงับมากเกินไป นี่เขาบังคับได้ แล้วก็สอนว่าหมดเพียงเท่านั้น พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ ก็เคยไปศึกษากับพวกนี้ แล้วจบความรู้ของพวกนี้ ก็ตรัสว่ายังยังไม่ถึงที่สุด จึงไปทำต่อตามแบบของพระองค์เอง คอยรู้ว่าลัทธิที่เขาอาศัยการบังคับจิต ด้วยอำนาจของสมาธิเป็นเครื่องดับทุกข์นี่ก็ได้เจริญถึงที่สุด มาแล้ว แม้ว่า การปฏิบัติ รูปฌานสี่อรูปฌานสี่มาติดมาอยู่ในพุทธศาสนาใน พระคัมภีร์ ของพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องนี้ ก็ตรัสแต่ในฐานะเป็นเบื้องต้น เป็นบุพภาคของการจะใช้ปัญญา ในระดับสุดท้าย หรืออาจจะกล่าวได้ว่าพระองค์ไม่ทรงรังเกียจการปฏิบัติอย่างนี้ ถือว่าเป็นเครื่องดับทุกข์ได้ตามสมควร จึงไม่ได้ตรัสตำหนิติเตียนหรือแยกคัดออกไปในฐานะเป็นของผิด สอนให้ภิกษุบำเพ็ญรูปฌานสี่ แล้วก็บำเพ็ญวิปัสสนา ให้เกิดปัญญาในส่วนอนิจจังทุกขังอนัตตาต่อ ก็เพราะเหตุว่าถ้าบังคับจิตได้ถึงขนาดนี้เอาระบบการบังคับจิตนี้มาใช้แล้ว มันก็สะดวกที่จะทำ วิปัสสนาให้เกิดปัญญา หรือทำให้เกิดปัญญาถึงที่สุด นั่นเราจึงไม่ถือว่าไอ้ระบบ รูปฌานสี่อรูปฌานสี่นั่นเป็นหัวใจของพุทธศาสนา อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นหลักทั่วไปที่เขาใช้กันอยู่ในลัทธิอื่นๆแม้ก่อนพุทธกาล แล้วเขาก็มีหลักของเขา ว่าผู้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องรูปฌานอรูปฌานนี้ ก็เป็นพรหม ตายแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลกเป็นรูปพรหมบ้างเป็นอรูปพรหมบ้าง เป็นระบบหนึ่งของเขาทีเดียวไม่เกี่ยวกับปัญญา นั่นจึงมีฤาษีมุนี ไปทำสมาธิอยู่ในป่าประสบความสำเร็จ ตามแบบของตนของตนตายแล้วก็ไปพรหมโลกหรืออยู่นี่ก็มีความสุข ขณะที่เรียกว่าจำศีลกินวาตาเป็นผาสุกทุกคืนวันอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ นี่เรียกว่าพวกที่อาศัย ความเพียร เป็นเครื่องดับทุกข์หรือบริสุทธิ์ได้ด้วยความเพียร ที่เรามาดูว่า อาการปฏิบัติของเขาตั้งแต่ทำให้ เกิดสมาธิขึ้นมานั่น มันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น ถ้าไม่ถูกตาม กฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ หรือกฎแห่งอิทัปปัจจตาแล้วสมาธิจะเกิดขึ้นไม่ได้ ที่เขาทำสมาธิสำเร็จ ได้รับผลเต็มตามที่ต้องการกระทั่งถึงระดับอรูปฌานก็เพราะถูกต้อง ตามหลักการของธรรมชาติที่อยู่ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ มีเทคนิคเฉพาะของตนของตนว่าต้องทำอย่างนั้นจึงจะเกิดสิ่งนั้นต้องทำอย่างนั้นจึงจะเกิดสิ่งนั้น ซึ่งเป็นกฎแห่งอิทัปปัจจยตา เราจึงเรียกว่าแม้ศาสนาที่อาศัยความเพียรเป็นเบื้องหน้า มันก็เป็นศาสนาที่ เป็นไปตามกฎของวิทยาศาสตร์มีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่อย่างเต็มตัว ทีนี้ก็มาถึงศาสนาที่สามที่ว่ามีศรัทธาเป็นใหญ่ มีศรัทธาเป็นเบื้องหน้ามีศรัทธาเป็นตัวให้สำเร็จประโยชน์ มันก็มีวิธีการ ทางวิทยาศาสตร์ ในการที่จะใช้กำลังศรัทธา ศรัทธาจะเกิดขึ้นมาได้อย่างเต็มที่ในบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือจะถึงขั้นงมงายที่สุด มันก็ต้องเกิดมาอย่างถูกต้อง ตามกฎของธรรมชาติ มันมีกฎของธรรมชาติที่จะทำให้เกิดศรัทธา และให้เกิดอย่างยิ่งสุดเหวี่ยง ในรูปแบบ ของศรัทธา เราไปทำเป็นเรื่องของศรัทธา เสียแล้ว ก็ไม่มองในรูปของปัญญา นั้นผู้ที่มีศรัทธาเป็นเบื้องหน้าเขาก็ไม่มองในทางของปัญญา ศรัทธานั่นเองมันบังปัญญาเสีย ทำให้ไม่มองไปในทางของปัญญาหรือไม่เห็นปัญญา ก็เอาเรื่องของศรัทธามาเป็นเบื้องหน้ามาเป็นเครื่องให้สำเร็จประโยชน์ และยังกล่าวว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ จะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้จะพิสูจน์ไม่ได้ ถ้าลัทธิศาสนาไหนถือศรัทธาเป็นหลักแล้วก็จะมีการห้ามไว้อย่างนี้ ศาสนาที่มีพระเจ้ามี สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อกระทั่งถึงเทวดาถึงถึงกระทั่งถึงผีสางนางไม้ ซึ่งจะอาศัยศรัทธา เป็นรากฐานเป็นตัวการเป็นเครื่องมือ มันก็ล้วนแต่ไม่เกี่ยวกับปัญญา แต่เรามาดูกันตรงที่ว่าไอ้ศรัทธานั่น จะช่วยขจัดความทุกข์ออกไปเสียจากจิตใจได้ มันก็ต้องเป็นไปตามหลัก ของธรรมชาติของวิทยาศาสตร์หรือของอิทัปปัจจยตา เช่นว่าคนคนนี้เขาถือศาสนาที่มีพระเจ้าอันสูงสุด พอเขาเจ็บไข้ขึ้นมาเขาก็ไม่เป็นทุกข์ เพราะเขาเชื่อพระเจ้าต้องการอย่างนั้น เขาจะตายลงไปเขาก็ไม่เป็นทุกข์ เพราะเขาถือว่าพระเจ้าต้องการอย่างนั้น ความเชื่อในพระเจ้านั่นเองทำให้เขาไม่รู้สึกเป็นทุกข์หรือขจัดความรู้สึกที่เป็นทุกข์ออกไปเสีย กลับจะดีใจซะอีกว่าพระพุทธพระเจ้าต้องการตัวเขาแล้วเขาสมัครจะไป หรือเข้าถึงพระเจ้าเขาจึงไม่เป็นทุกข์ศรัทธามันมากอย่างนี้ แล้วมันก็ห้ามการความรู้สึกที่เป็นทุกข์ได้ นี่มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติที่ที่เรียกได้ว่าเป็นกฎอย่างวิทยาศาสตร์หรือเป็นกฎอิทัปปัจจยตา เพราะกำลังของศรัทธามันมาก จนสามารถระงับความรู้สึกที่เป็นทุกข์จะได้ ทั้งการปลูกความเชื่อให้มากกันถึงขนาดนี้มันก็เป็นไปตามเทคนิคของธรรมชาติ อาตมากำลังใช้คำว่าของธรรมชาติช่วยฟังกันดูดีๆ ว่ามันมีความลับอยู่อันหนึ่งของธรรมชาติที่เขาค้นพบเขาเอามาปลูกศรัทธา ให้สำเร็จ ประโยชน์ถึงขนาดนี้เขาก็ดับทุกข์ได้ด้วยอำนาจของศาสตร์ ของศรัทธานั้น ศาสนาพวกหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งเขามีพระเจ้าเขาอาศัยศรัทธาเป็นตัวสำคัญ เราเรียกพวกนี้ว่าเป็นพวกศรัทธาธิกะ แล้วก็อาศัย ศรัทธาเป็นหลัก ทีนี้มันน่าสังเวชนะ สำหรับพวกพุทธบริษัท แม้จะนับถือพุทธศาสนา ที่เป็นศาสนาถือปัญญาเป็นหลัก ก็ยังมีพุทธบริษัทจำนวนหนึ่งไม่น้อยเลย มีความเชื่อเรื่องผีเรื่องเทวดาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องพระเป็นเจ้า เอามาใช้เป็นหลักสำหรับบำบัดความทุกข์ความร้อนใจประจำวัน ส่วนเรื่องปัญญาในพุทธศาสนานั้นแขวนไว้บนหิ้ง พูดมาอีกทีก็ได้ว่าพุทธบริษัทส่วนมากเนี่ย ที่ว่าถือพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประเภทปัญญาธิกะนี่ก็ยังลดลงมาอยู่ในระดับศรัทธาธิกะ มีความเชื่ออย่างงมงาย มีความเชื่อที่จะเอา เป็นเครื่องปิดบัง ความทุกข์ เพราะว่าไอ้ความเชื่อนั่นมันก็ทำงานอย่างถูกหลัก ของธรรมชาติถูกหลักของวิทยาศาสตร์ ความเชื่อนั่นช่วยระงับดับทุกข์ให้เขาอยู่เป็นที่พอใจอยู่บ่อยๆนั่นจึงไม่เป็นการแปลกประหลาดอะไร ที่ผู้เป็นปัญญาชนถือพุทธศาสนา แต่แล้วก็ไปถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเป็นที่พึ่ง สนับสนุนการกระทำพวกที่ใช้ศรัทธาเป็นเครื่องระงับทุกข์ นี่ธรรมะ ในรูปของศรัทธามันเป็นอย่างนี้ แต่ก็มันก็ดับทุกข์ได้โดยวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์เหมือนกัน คืออำนาจศรัทธามันมากแล้ว มันก็ครอบงำความรู้สึกที่เป็นทุกข์ได้ ตลอดเวลาที่ยังไม่เห็นแจ้งด้วยปัญญา คือไม่เป็นวิทยาศาสตร์ทางปัญญา ก็เป็นวิทยาศาสตร์ทางกำลังจิตหรือกำลังศรัทธา ต่อไปก่อน เมื่อยังไม่เห็นแจ้ง ไอ้ธรรมะนี่ก็จะเป็นเหมือนผี เป็นความจริงอย่างผี เป็นความจริงอย่างปรัชญา ปรัชญานั้นใครๆก็รู้ว่ามันไม่ใช่วิทยาศาสตร์มันมีวิธีการของมันอย่างหนึ่งต่างหาก ใช้การคำนึงคำนวณเป็นหลัก ไม่มีการพิสูจน์ทดลองอย่างวิทยาศาสตร์ มันจึงเป็นของ ลึกลับที่ฝากไว้กับการคำนึงคำนวณ ด้วยการใช้เหตุผลแวดล้อมตั้งสมมติฐานขึ้นมาเหมือนกับสร้างผีขึ้นมา ก็ใช้เหตุผลแวดล้อมแล้วก็ลงมติว่าอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนี้ก็ยังอยู่ในพวกศรัทธา นั้นเรื่องของปรัชญามันยังเป็นเรื่องของศรัทธาที่เกิดขึ้น มาเป็นในฐานะเป็นผลของการใช้วิธีการทางปรัชญา ที่เรียกว่าคำนึงคำนวณ ต่อเมื่อใดเมื่อเห็นแจ้งในเรื่องนั้นๆแล้ว จึงจะกลายเป็นวิทยาศาสตร์ทางปัญญา หรือว่าถ้าเราจะเห็นแจ้งลงไปให้ลึก ทั้งที่สุดทั้งสามประเภท ก็จะพบว่ามันดับทุกข์ได้ โดยหลักการทางวิทยาศาสตร์ คือมันครอบงำความรู้สึกที่เป็นทุกข์เสียได้ก็แล้วกัน เรื่องมันมีเท่านั้น ขอให้เข้าใจว่าเรื่องมันมีเท่านั้นคือว่าดับทุกข์ได้แล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้ ร้อนอกร้อนใจ ถ้ามีอะไรมาดับทุกข์ได้มันก็ต้องเป็นสิ่งประเสริฐ จะดับทุกข์ด้วยธรรมะด้วยปัญญาด้วย เสกเป่าคาถาด้วยน้ำมนต์ด้วย พิธีรีตองอะไรก็ได้ ถ้ามันดับทุกข์ได้แล้วมันก็ เรียกว่าสำเร็จประโยชน์ การดับทุกข์ได้ด้วยปัญญามันก็ก็ได้ดับทุกข์ด้วยความเพียร กำลังจิตก็ได้ดับทุกข์ด้วยความเชื่อคือศรัทธาก็ได้ ถ้ามันดับทุกข์ได้แล้วมันก็เรียกว่าสำเร็จประโยชน์ และวิธีการที่มันจะดับทุกข์ได้มันเหมือนกันคือมันครอบงำความรู้สึกที่เป็นทุกข์เสียได้ ถ้ามันจริงแท้มันก็ได้ตลอดไปถ้าไม่จริงแท้มันก็ได้ชั่วคราว นั้นในความดับทุกข์ด้วยกระแสจิตหรือด้วยกำลังของศรัทธานี่ จึงมักเป็นไปอย่างชั่วคราว